มันจะลองดูสักตั้ง มันแผ่หนวดให้แบนเลียนแบบเงี้ยงของปลาสิงโต มันเปลี่ยนรูปร่างและสีสันด้วย แค่นี้ก็มากพอจะหลอกศัตรูแล้ว แต่การแสดงยังไม่จบเท่านี้ครับ งูทะเลคือหนึ่งในงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ถึงมันจะไม่ดุร้ายอย่างที่คิด แต่ลายปล้องก็ช่วยป้องกันอันตรายได้ น่าเลียนแบบเสียเหลือเกิน ที่ผ่านมาเราค้นพบการปลอมตัวของหมึกสายพรางตัวกว่า 15 รูปแบบ จะยังมีเพิ่มเติมอีกหรือไม่ การปลอมตัวเป็นหมึกสาย